วัดคาเฟ่ต้นตำรับแฟรนไชส์กาแฟถุงกระดาษ วันนี้กับบรรยากาศการเปิดสาขาใหม่ ซึ่งสาขานี้ร้านก็จะดูโดดเด่นมากๆเลยค่ะ พิกัดร้านวัดคาเฟ่สาขานี้จะอยู่ที่โรงเรียนชุมชนวัดบ้านแก่ง ตำบลบ้านแก่ง อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ สาขานี้นะคะก่อนที่จะมาเป็นเจ้าของสาขาวัดคาเฟ่นี้ เดิมก็เคยเป็นลูกค้าวัดคาเฟ่มาก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังแนวคิดดีๆของพี่มดเจ้าของสาขาโรงเรียนชุมชนวัดบ้านแก่งนี้กันค่ะ
ที่สาเหตุตัดสินใจเลือก ซุ้มใหญ่เลยที่ลงทุนใช่ไหมคะ ก็คือ มั่นใจในแฟรนไชส์ค่ะ
ค่ะ
มั่นใจในความ เอ่อมืออาชีพเป็นมืออาชีพนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ วัตถุดิบ ด้านกาแฟชาโบราณที่
ค่ะ
อร่อยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีประสบการณ์ที่ยาวนาน
อืม
นะคะ พี่ก็เลยมั่นใจในแบรนด์ว่าสามารถจะ ที่พี่ตัดสินใจก็คือหมายว่า สามารถจะทำความสำเร็จที่พี่ในการเริ่มธุรกิจครั้งแรกได้ เพราะว่าธุรกิจร้านกาแฟ
อืม
ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจแรกของพี่เพราะปกติพี่มีงานประจำอยู่แล้ว
อ๋อปกติทำงานประจำใช่ไหมคะ?
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เลยมั่นใจว่าน่าจะช่วยในการ ที่พี่จะทำธุรกิจตัวนี้ค่ะสำเร็จได้
อืม
ก็เลยมั่นใจในความเป็นมืออาชีพตรงนี้ค่ะ
อืม ก็เลยแบบตัดสินใจเลือกกับแบรนด์วัดคาเฟเราใช่ไหมคะ?
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าเราก็ศึกษาข้อมูลมา นาน ไม่ได้ว่าคือลงเลย
อืม
เราหาข้อมูลมาเยอะพอสมควรค่ะ
ค่ะ อ๋อซึก
แต่มั่นใจ ก็เลยเลือกของวัดคาเฟ่ค่ะ
อืม รู้จักกับวัดคาเฟเราได้ยังไงคะ?
สาเหตุที่รู้จักคือปกติเราทาน ชากาแฟ ปกติจะชอบทานชาเย็นกับชาเขียว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ชอบเน้นเป็นแนวโบราณนะคะ
ค่ะ
ทานหลายร้านเลยค่ะ เพราะว่าปกติจะทำงานอยู่ในตลาดนะคะตลาดนี่คือตลาดปากน้ำโพเนาะจังหวัดนครสวรรค์
ค่ะ อืม ค่ะ
ปกติถ้าทานเราก็เลือกทานหลาย ๆ ร้าน แต่จนมาทานของร้านวัดคาเฟ่อะค่ะ รู้สึกว่าเราเลือกทานกี่ครั้งรสชาติก็ไม่เปลี่ยนแปลงกลิ่นชาก็หอม
อืม
นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าชอบ ที่บ้านก็ชอบ
อืม ค่ะ
ให้คุณแม่ ทานคุณแม่ก็ชอบ เพราะแม่ก็ชอบทานชาอยู่แล้ว
อ๋อ ก็เรียกได้ว่าซื้อมาให้ครอบครัวได้ลองชิมแล้วใช่ไหมคะ?
ใช่ แล้วก็ ชอบอีกอย่างหนึ่ง เอ้าทำไมมีถุงกระดาษเหรอ แล้วเก็บไว้ได้นานมากเลย
อ๋อ <chuckles> ค่ะ
ทำงานไปจะหมดวันแล้วยังไม่ยังน้ำแข็งยังอยู่เลยไม่ละลายเลยอะไรเงี้ยค่ะยังทานได้อยู่เกือบเกือบทั้งวันเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อซื้อแบบประมาณว่าซื้อตั้งแต่เช้านี่ทานได้ยันเย็นเลยใช่ไหม?
ใช่ใช่ค่ะ ดีอะ มันรู้สึกโอเคดีมากเลย
อืม
ก็เลยมาคือคิดว่า ชอบแล้วก็อยากจะลองมาเปิดตลาดใหม่ ๆ ที่ตลาดบ้านแก่ง เพราะว่ายังไม่เคยมีกาแฟถุงโบราณ
อืม
ที่เป็นถุงกระดาษแบบนี้ขายกัน แล้วก็ไม่เคยมีแฟรนไชส์ที่ดีๆอะค่ะ ที่รสชาติชาที่อร่อยมีมาตรฐานมาลงสู่ที่ตำบลบ้านแก่งอะค่ะ ก็เลยอยากนำตรงนี้มาให้แถว ที่บ้านชาวบ้านเพื่อนๆคนรู้จักคนที่เราญาติๆพี่น้องมาลองทานของดีๆกัน
อืม อืมก็เหมือนแบบว่าเราได้
ค่ะ
ร ชิมรสชาติความอร่อย ก็อยากจะแบ่งปันความอร่อยนี้
ใช่เราก็อยากแบ่งปันถูกต้องใช่ค่ะก็อยากแบ่งปันใช่
ใช่ไหมคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวสุดท้ายนี้ให้พี่มดช่วยฝากร้านดีกว่าค่ะว่าอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ใครผ่านไปผ่านมาจะได้แวะอุดหนุนค่ะ
ค่ะก็ขอฝากร้านวัดคาเฟ่กาแฟถุงกระดาษโบราณนะคะก็คือที่นี่จะอยู่ที่โรงเรียนชุมชนวัดบ้านแก่งหรือใกล้วัดบ้านแก่งนะคะฝากเพื่อนๆที่ผ่านมาเนาะเผื่อกลับบ้านปีใหม่ช่วงสงกรานต์ช่วงเทศกาลหรือยังไงนะคะผ่านมาแวะมาทานได้เลยนะคะ
อือฮึ
ร้านหาไม่ยากเลยอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะก่อนถึงโรงเรียนชุมชนวัดบ้านแก่งหรือวัดบ้านแก่งอะค่ะได้ทั้งสองที่เพราะเราจะอยู่ใจกลางเมืองใจกลางตำบลเลยนะคะ
อืม
ยังไงก็ขอฝากร้านเอาไว้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
อื้อฮือ ค่ะ
ค่ะ
และนี่ก็เป็นแนวคิดของพี่มดเจ้าของสาขาโรงเรียนชุมชนวัดบ้านแก่งนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนบรรยากาศมาดูการขายจริงกันบ้างค่ะ ว่าเปิดร้านวันแรกนั้นจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เปิดร้านวันแรกก็ชงกันไม่ได้หยุดเลย ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ ที่แวะเข้ามาอุดหนุนกันอย่างไม่ขาดสายเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากวัดคาเฟ่สาขาโรงเรียนชุมชนวัดบ้านแก่ง ตำบลบ้านแก่ง อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ไว้ด้วยนะคะ และอย่าลืมชมคลิปแล้วกดติดตามช่อง YouTube วัดคาเฟ่กันด้วยนะคะ